วันนี้เราจะมา แก้ไขปัญหาเรื่อง ก้านเบรกที่ ไม่ลื่นนะครับของ yamaha finn นะครับเวลาเราใช้งานไปนี่มันจะมีความติดขัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ ก้านเบรกตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้รถไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมีปัญหาว่ามันจะฝืดนะครับ มันจะไม่ลื่น อันนี้ในกล้องนี่อาจจะไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันติดนะครับ มันจะ หนืดๆอย่างนี้นะครับเวลาเบรกเนี่ย <coughs> ตอนเราใช้งานจริงๆนี่มันจะมีความอันตรายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง ถอดแล้วก็ลองหล่อลื่นกันดูนะครับสำหรับใครมีปัญหานี้เราก็ สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาเองได้นะครับ การแก้ไขปัญหาเราก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็จับน็อตตัวล่างนะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทำกันดูนะครับ
อะไรล่ะลูก <laughs> กบกบมาแล้วกบมัน กบมาเลย เอ้ยเอ้ย <laughs> ลูกสาว เนี่ยมันสูง
ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ ตอนถอดออกมามันจะมี อันนี้เป็นรุ่นใน ลิงเบรกนะครับ ก็จะมีสปริงอยู่นะครับ แล้วก็อยากให้สปริงมันหายออกไปนะครับ สปริงตัวนี้อยู่นะครับ นี่เรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันคือ เกิดจากความสกปรกนะครับ มันจะมีความสกปรกอยู่ ในร่องรูนี้นะครับเวลาขับรถไป โดนน้ำโดนฝนมันก็จะลงไปอยู่ในรูนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นคราบสกปรกนะครับคราบสกปรกนี้ก็จะทำให้มันเบรกติดนะครับ แล้วเราก็เช็ด ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดไป แล้วก็เช็ดในตัว รู ที่เป็นปลอกประคองของ ตัวแกนมันด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มีระบบ ลูกปืนหรืออะไรนะครับ เช็ดเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็หล่อลื่นด้วย โซแนกหรืออะไร สักหน่อยหนึ่งนะครับ มันไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะชุ่มเกิน เราก็อย่าลืมเช็ดในตัวตรงก้านมันด้วยครับเพราะว่า ก้านมันนี่ตัวสกปรกเลยครับนี่ เห็นว่ามันก็มีความ สกปรกอยู่ ไม่ใช่น้อยครับ พอเช็ดสะอาดแล้วก็ มันก็จะ ลื่น แล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับ มีสปริงนะอย่าลืมสปริงครับ ต้องใช้ power tool หน่อย เมื่อย เราก็ขันให้มันแน่นเหมือนเดิม นะครับ นี่พอเราขันแน่นเสร็จเรามาเทสดูเนี่ย ความรู้สึกจะ ถ้าในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่า ความรู้สึกคือมันก็จะต่างไปเลยนะครับ ต่างไปเลยว่าเอ้ยมัน เบรกได้ดีขึ้นนะครับมันไม่ติดขัดนะครับ มันไม่ได้เป็นที่ลูกสูบครับมันเป็นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ จบขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม